เมื่อสักครู่เห็นไหมว่าพี่เอเนี่ยหุ่นดีขึ้นพี่
ค่ะ
จ้ะ
เอเนี่ยเขาออกกำลังกายนี่ก็ออกกำลังกายหนักมากเหมือนกันค่ะสำหรับพี่แอน ทองประสม
อืม
ดูผ่านๆรู้ไหมว่าพี่แอนเนี่ยอายุ40แล้วนะคุณผู้ชมค่ะแต่บอกเลยว่าโอ้โหทั้งรูปร่างทั้งผิวพรรณยังคงสตรองอยู่เลยนะคะคือพี่แอนเนี่ยเขารักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจว่างไปไม่ได้เอะอะเข้ายิมตลอด
อา อืม
นี่เรียกว่ามีวินัยยังน้อยไปนะเพราะว่าเรื่องอาหารการกินของพี่แอนเนี่ยเขาก็คัดสรรมาอย่างดีเลยคุณผู้ชม
อืมค่ะ
ส่วนเรื่องการฟิตร่างกายพี่แอนเนี่ยเขามีคู่ซี้คอย support กันอยู่ตลอดเวลาคือเวลาเราออกกำลังกายถ้าออกคนเดียวมันไม่สนุก
มันเหงา
ค่ะ
พี่แอนก็เลยนี่ค่ะชวนหนุ่มหน้าใสเจมส์จิรายุคนนี้เนี่ยก็ขยันวิ่งซะเหลือเกินเคยทำ challenge กับพี่แอนก็มีมาแล้วนะล่าสุดก็ไม่รู้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเหนื่อยไปจนทำให้หนุ่มคนนี้เขาเพี้ยนไปหรือเปล่าอาการป่วนๆก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแล้วดูพี่แอนนะเหนื่อยจนหน้าแดงไปหมดแล้วยังมาโดนแกล้งอีกแหม
โอ้โฮ
กวนๆแบบนี้น่าจะจับละครให้เล่นด้วยกันอีกสักเรื่องหนึ่งเนาะคู่นี้เขาก็เป็นคู่จิ้นต่างวัยอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะ
อืม ค่ะ
ทางฝากฝั่งคู่สาวสวยอย่างน้องยายาอุรัสยาก็มาร่วมแจมกับพี่แอนด้วยเหมือนกันน้องย่าเนี่ยเสื้อเขียวพี่แอนเสื้อขาวเป็นไงหุ่นโอ้โห tag team กันไปวิ่งในยิมแบบนี้แล้วดูตอนที่น้องยาย่าวิ่งค่ะคือมีแต่คำว่า
อืม
สวยสวยสวยเต็มไปหมดคือเวลาเราวิ่งเนี่ย
ค่ะ เขาวิ่งแล้วเป็นกล้ามเนื้อแต่เราวิ่งแล้วกระเพื่อม
โอ้โฮคุณก็พูดเรื่องจริง
แล้วเราวิ่งคือเราไม่สามารถที่จะเก็บหน้าได้นิ่งขนาดนี้อ่ะแต่เขาแบบ
อา
วิ่งแล้วยังคีปความสวย
ทำไมเขาดูไม่เหนื่อยอ่ะ
เนาะ
ได้อ่ะ
เออเขาดูไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
คือของเราก็ลิ้นห้อยกันไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมอ่ะแล้วมาดูความ hardcore ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้พี่แอนเขาเคยเป็นคู่ซ้อมมวยให้กับคิมเบอร์รี่มาแล้ว
ค่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่
อืม
แหมแอบแวะแซวสีสันถุงเท้าของทั้งคู่สักหน่อยนะคุณผู้ชมนะมองมาจากตึกฝั่งตรงข้ามยังเห็นเลยถุงเท้าของคู่นี้โอ้โห
โอ้โฮ สะท้อนแสง
เวลาคู่นี้เนี่ยเขาได้ออกแรงเอาจริงเอาจังไม่เบานะคุณผู้ชมคะฮุกซ้ายฮุกขวาฟันเข่าฟันศอกอุ้ยมาทุกกระบวนท่าไม่รู้ว่าถ้าหนุ่มหมากว่าที่เจ้าบ่าวของเราย้อนมาดูคลิปนี้จะมีร้อนๆหนาวๆหรือเปล่าแต่ดิฉันว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อืม
เพราะหนุ่มหมากเนี่ยเขาออกตัวชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นคกม
อืมย่อมาจากอะไรคะ
อะไรอะ
คนกลัวว่าที่ม
อา นะคะเอาบ้างไหม
เออกลัวเมียรักเมียแล้วได้ดีทุกคน
เออเราเอาบ้างไหมมาต่อยมวยกันบ้างไหมโกรธอะไรก็จัดเลยเอาไหมเชอรี่
ถูกที่สุดค่ะ
เดินให้ตรง
เอาไหม
เดี๋ยว
ทางก่อน
ไปชวนใครเขาต่อย
เอาไหม เอาไหม
เดินให้มันตรงทิศตรงทางก่อนเออ
ไม่ใช่ไหม อ๋อเออนะคะ
คุณผู้